กราบสวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินบิ๊กคนเดิมนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของทั้ง YouTube Freedom แล้วก็ MCN อื่นๆนะครับผมวิธีการเช็คว่าเราอยู่กับ partner ไหน หรือว่าเรามี partner หรือยังนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เข้าไปที่ studio.youtube.com นะครับผมเข้าไปในช่องของเรานะฮะหรือคลิกเข้าที่ป้ายไอคอนในช่องของเราแล้วกดเลือก YouTube Studio นะครับพอกดเสร็จปั๊บก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะฮะ วิธีการเช็คนะครับผมมันจะไม่เหมือนกับแบบเก่านะครับ ที่เข้าไปที่ youtube.com/featured นะครับแล้วก็เข้าไปที่นี่ครับ หน้านี้เสร็จปั๊บให้เลือก dashboard แล้วเราก็ดูตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่ผมติ๊กเอาเมาส์ไปชี้อยู่คือ Network Relationship นะครับผม ซึ่งถ้าอยู่กับ Freedom มันจะขึ้นว่า Freedom นะฮะแต่ถ้าคุณไม่มี partner มันจะไม่ขึ้นในส่วนนี้นะครับผม หรือถ้าคุณขึ้นกับ MCN อื่นก็จะขึ้นเป็นชื่อของ MCN อื่นนั่นเองนะฮะนี่ก็คือวิธีการเช็คนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะผมเอาไว้พบใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ